หลายคนสงสัยว่าเราจะเลือก Finger Tab ยังไงดีให้เหมาะกับเรานะครับ ผมจะแบ่ง Finger Tab เป็นประมาณ สาม ประเภทแล้วกันนะครับ ประเภทแรกคือ Finger Tab แบบ ใช้เพื่อจุดประสงค์การป้องกันเจ็บอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นแผ่นๆ เวลาเกี่ยวสายก็จะรองไม่ให้นิ้วเจ็บนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ประเภทที่สองนะครับก็คือประเภทที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะมีเรื่องของการ คั่นนิ้วนะครับ ปกติเราจับแบบ recurve ทั่วไปเนี่ยเราจะจับ split นะครับ ก็คือคล่อมลูกธนู นิ้วชี้จะคล่อมอยู่ที่ ที่ด้านบนนะครับ ส่วนนิ้วกลางนางอยู่ข้างใต้ลูกจะเห็นว่ามีช่องว่างตรงนี้นะครับ เขาจะมี ส่วนนี้นะครับ เรียกว่า spacer นะครับ จะกั้นไม่ให้ นิ้วสองนิ้วเนี่ยไปไปเหนี่ยวรั้งลูกธนูนะครับ ก็จะเกี่ยวง่ายขึ้นนะครับ ประเภทที่สามนะครับ เขาเรียกว่า finger tab จะเรียกว่าแบบโปรเลยก็ได้นะครับ นักกีฬาก็จะเลือกใช้เนื่องจาก มันมีลักษณะของการ ทำเพจขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับรูปมือของแต่ละคนนะครับ ก็ปรับแต่งได้ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งมีส่วนนี้เรียกว่า chin plate นะครับ chin plate เนี่ยจะช่วยให้การเข้ามาสัมผัส บริเวณคางเนี่ยค่อนข้างจะ เสถียรมากขึ้นนะครับ ก็ปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ เวลาเราเลือกเราเลือกยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ดูงบประมาณก่อนนะครับ ว่าเราจะจะ ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูว่าขนาดนะครับ อันนี้สำคัญมาก ขนาดเนี่ยถ้าเราเลือกผิดอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็น ไซส์เล็กเลยนะครับ เอ็กซ์ เอส เลยนะครับ ถ้าผมใส่ไซส์นี้เนี่ยจะสังเกตว่ามือผมเนี่ยล้นออกมาจาก tab เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเล็กเกินไปนะครับ ผมก็ลองหาอันที่มัน พอดีพอดีอย่างไซส์ M เนี่ยผมจะใส่ไซส์ M นะครับ จะสังเกตว่า นิ้วของผม จะโดนปกป้องด้วยด้วยแผ่นหนังนะครับ นะครับ ก็จะพอดีนะครับ เลือกไซส์อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ต่อไปก็เลือกคุณภาพของ Finger Tab นะครับ ในปัจจุบันเนี้ย Finger Tab ก็มีหลากหลายมากมายเลยให้เลือกนะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่ต้องให้ความสนใจคือคุณภาพของแผ่นหนังตรงนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะมี หลายชนิดนะครับ แต่ที่เป็นที่นิยมก็คือทำจากหนังม้านะครับ เขาเรียก cordovan นะครับ เป็นส่วนส่วนสะโพกม้านะครับ ก็มีหลายยี่ห้อเลือกใช้นะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยด้วยความละเอียดของเนื้อหนังเนี่ย มันจะทำให้ มันเกี่ยวสายแล้วรู้สึกว่านุ่มนวล แล้วก็ตอนปล่อยเนี่ยลื่นนะครับ ลื่นสายก็จะหลุดจาก Finger Tab ไปอย่าง อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ไม่มีผลอะไรต่อการยิงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวิธีการเลือก Finger Tab นะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมกับเราขนาดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน